หมู่บ้านหนองปีกา เป็นหมู่บ้านเล็กๆ ที่ตอนกลางวันเงียบดี เหมือนหมู่บ้านในโฆษณาปุ๋ย แต่พอตกกลางคืน เสียงหมาเห่า เสียงจักจั่นกับเสียงแก๊กแก๊กของขวดน้ำท่อม มันก็ดังประสานกันเป็นซิมโฟนีของคนบ้านนาโดยแท้ ไอ้แดง ชายหนุ่มวัยยี่สิบกว่า ผิวคล้ำแดดจนเพื่อนล้อว่า แดงดำกว่าเหล็กเผา เป็นคนอารมณ์ดีแต่ติดน้ำท่อมหนักมาก วันไหนไม่ได้ซดก็นอนไม่หลับ วันไหนได้ซดก็มักจะพูดว่า เฮ้ยพี่พี่ วันนี้ท่อมมันหวานนำสุดๆ คืนนั้นไอ้แดงกับเพื่อนชื่อไอ้เบิ้มและไอ้จ้อย นั่งต้มท่อมหลังบ้าน เสียงหัวเราะดังลอดมาถึงถนน เอาซดอีกแก้วแดง เอาให้หลอนเลย ไอ้เบิ้มแซว หลอนบ่หลอนก็ขี่รถได้อยู่ ไอ้แดงพูดพร้อมหัวเราะ หลังซดจนแก้วสุดท้าย ไอ้แดงก็ขอตัวขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้าน ทั้งที่ตาเริ่มขวาง เหมือนคนเห็นผีแต่ยังหัวเราะได้ ค่อยกลับก่อนเด้อพวก เสาไฟมันก็อยู่ตรงนั้น ค่อยจำได้ แต่ชะตาไม่เข้าข้างแวกเสียงชนดังปั้ง เสาไฟข้างถนนสั่นไหวจนไฟกระพริบ ไอ้แดงนอนนิ่งบนพื้น ยาดมหล่นอยู่ข้างตัว พร้อมเสียงเพื่อนๆวิ่งมาดู แดง เอ็งเป็นหยังวะ แต่ไม่มีเสียงตอบ มีเพียงเสียงไฟฟ้าช็อตดังปาก กับกลิ่นน้ำท่อมลอยอบอวลในอากาศ รุ่งเช้า หมู่บ้านทั้งหมู่บ้านรู้ข่าว ไอ้แดงขี่รถตำเสาไฟตายเมื่อคืน ทุกคนเศร้าแต่ก็แอบพูดกันว่า เตือนไว้เลย อย่าซดแล้วขี่รถ คืนนั้นเอง ตอนตีสอง เสียงมอเตอร์ไซค์ดังขึ้นเบาๆ แวน แต่ไม่มีใครเห็นคนขับ มีแค่เงาดำๆผ่านหน้าบ้านยายแหวว พร้อมเสียงพูดเบาๆลอยมาตามลมว่า ไผมีน้ำท่อมบอ คอแห้งคักเด้ยายแหวววิ่งไปเปิดประตูจะดู แต่ไม่มีใครอยู่ มีแค่หม้อท่อมที่ตั้งไว้หน้าบ้าน หายไปครึ่งหม้อ หลังงานศพไอ้แดงผ่านไปได้สามวัน หมู่บ้านหนองปีกาก็เริ่มกลับมาเงียบอีกครั้ง อย่างน้อยก็ในตอนกลางวัน แต่พอตกดึกเสียงแว้นเบาๆก็กลับมาอีก แวน เสียงมอเตอร์ไซค์ที่ทุกคนจำได้ดี เพราะมันคือเสียงรถคันเดิมของไอ้แดง คันที่พามันไปตำเสาไฟตายเมื่อคืนนั่นเอง ยายแหววที่นอนอยู่ในบ้านได้ยินก็สะดุ้ง เอ้า เวรเอ้ย หรือผีแดงมันจะมาซดน้ำอีกแล้วบอ เธอแอบเปิดหน้าต่างดู เห็นเงาดำๆนั่งยองๆอยู่ข้างหม้อท่อมหน้าบ้าน แล้วเงานั้นก็ยกขันขึ้น สด เสียงดังชัดเจนเหมือนคนจริงๆ ยายแหววใจเต้นตุ๊บๆ พอเงานั้นเงยหน้าขึ้น ไฟถนนกระพริบพอดี หน้า